คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus
เริ่มเรื่องเลยนะคะเป็นเรื่องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ2
อืม
ปีที่แล้วค่ะ
อืม
คุณวันพรเนี่ยเรียนจบจากมหาลัยพอดีแล้วก็ด้วยความโชคดีก็คือพอจบปุ๊บก็มีงานทันทีเลยอะค่ะเป็นงานที่ใกล้ๆกับมหาลัยที่เรียนนั่นแหละทำให้คุณวันพรต้องหาห้องเช่าหอพักแบบโดยทันที
อืม อืม
แต่ในช่วงนั้นน่ะก็เป็นช่วงที่จะเปิดเทอมอีกภาคหนึ่งของมหาวิทยาลัย
อืม
ทำให้หอพักบริเวณแถวที่ทำงานของคุณวันพรถูกแบบจับจองไปค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม
คุณวันพรเขาก็เลย ไม่รู้จะทำอย่างไงดีก็เลยขอคำปรึกษาจากเพื่อนซึ่งเพื่อนคนนี้คือเป็น เด็กที่เกิดในจังหวัดเนี้ยตั้งแต่เด็กว่าแบบเออช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม
อืม อืม
ขอแบบถูก แต่สภาพก็โอเคแล้วก็ใกล้
อืม
จะได้ประหยัดเงินในการเดินทาง
อืม
เพื่อนก็บอกว่าเอ้ยมีอยู่ที่หนึ่งนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบหอพักนักศึกษาหอพักแบบที่มี30-40ห้องอะค่ะ
อืม
เป็นเหมือนตึกพาณิชย์ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะเปิดเป็นร้านค้าเปิดเป็น
อืม
ร้านค้าและชั้นสองถึงชั้นห้าเนี่ยจะเปิดเป็นหอเปิดเป็นห้องเช่าอะค่ะให้พัก
อ่า อ่า
ใช่ซึ่งคุณวันพรก็บอกเอ้ยโอเคไม่เป็นไรก็เลยแบบไปดู
อืม
พอไปดูเนี่ย คนที่ดูแลห้องเขาแบบติดต่อไปแล้วใช่ไหมคะเขาก็เลยแบบพาไปดูแล้วเขาก็บอกว่าแต่ละชั้นนะคะจะมีทั้งหมดสี่ห้อง
อืม อืม
คุณวันพรเขาก็ด้วยความที่แบบว่า มันไม่มีลิฟต์อะเนาะถ้าเป็นตึกมันก็เป็นบันไดใช่เขาก็เลยแบบไม่อยากเดินขึ้นไม่อยากอยู่ชั้นสูงๆเขาก็เลยบอกชั้นสองเนี่ยพอจะมีห้องว่างไหม
อืม ไม่มีอืม อืม
คนดูแลตึกนี้ก็บอกว่าเอ้ยมีพอดีเลยเหลือห้องสุดท้ายพอดีเลย
นั่นแน่ สูตรนี้มาอีกแล้ว
อีกสามห้องอ่ะมีคนเช่าไปหมดแล้วแต่ให้คุณวันพรไปดูก่อนนะว่าโอเคหรือเปล่า
อืม อืม
คุณวันพรเขาก็บอกเออโอเคลองไปดูก่อนก็ได้ซึ่งพอไปดูห้องนี้ปุ๊บก็คือห้องพักทั่วไปที่มี ตู้เสื้อผ้ามีเตียงมีโต๊ะกระจก
อืม
มีระเบียง ระเบียงนี่ก็คือมีพื้นที่ให้แบบซักผ้าตากผ้าได้แต่
อืม
ห้องของคุณวันพรเนี่ย จะมีป้ายที่เป็นป้ายชื่อร้านนะคะพี่แจ็คที่เวลาเป็นตึกพาณิชย์เขาจะเป็นป้ายปิดขึ้นไปอ่ะ
อืมอืม อ๋อโอเคมันปิด location ห้องอยู่เออเออเออ
ใช่ ก็คือห้องของคุณวันพรก็คือจะไม่สามารถมองออกไปข้างนอกระเบียงได้ไม่ใช่ทึบ
ทึบ อืม
แต่คนดูแลก็บอกว่าแต่ห้องเนี้ยก็คือถูกกว่าห้องอื่นนะ
อืม
คุณวันพรก็อ๋อก็โอเคนะก็แค่ไม่เป็นไรก็แค่มีป้ายปิดก็ไม่เป็นไร
ถูกกว่าห้องอื่นแลกกับการที่ไม่เห็นวิว
ใช่แค่นั้นไม่เป็นไรคุณวันพรก็โอเคอยู่ได้ค่ะอะไรเงี้ยก็ตกลงย้ายนัดวันย้ายเข้ามาเสร็จสรรพปุ๊บ
อ่าอืมอืมอืม อืม
วันแรกที่คุณวันพรเข้าไปอยู่ที่ห้องเนี้ย คุณยายก็โทรมาบอกว่าเออถ้าแบบมีโอกาสก็ซื้อพวงมาลัยมาไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ไหว้ในห้องนอนสวดมนต์ด้วยนะ
อืม
แบบเอาฤกษ์เอาชัยหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้น
อืม
คุณวันพรด้วยความที่ยังเป็น ไม่ได้เชื่อไม่ได้อะไรมากอะค่ะเขาก็รับปากส่งไปแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดอะไรตรงนี้มาก
อืม
ก็ปล่อยเวลาล่วงเลยไปไม่ได้ทำตามที่คุณยายบอก
ครับ
แต่แล้วพอมาถึงวันน่าจะเป็นวันหยุดของคุณวันพรนะคะเพราะว่าคุณวันพรบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาก็ออกไปหาอะไรกินแถวหน้าหอ
อืม
แถวหน้าตึกนี้แล้วขากลับเนี่ยเขาก็เห็นคุณยายอ่ะที่เป็นคุณยายขายพวงมาลัย
อืม
ใส่เข่งแบบไม่ได้เป็นร้านใหญ่โตนั่งยองๆแล้วคุณยายแบบซื้อพวงมาลัยไหมลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณวันพรก็เลยอ๋อเออใช่เรายังไม่ได้ไหว้เลยนี่นา
ครับ
ก็เลยซื้อไปเพื่อที่จะไปไหว้ศาลที่ตึกที่ตัวเองอยู่นะคะ
อืม
พอซื้อเสร็จสรรพเดินกลับมาปุ๊บคุณวันพรบอกว่า เดินหาตั้งแต่หน้าไปข้างๆตึกไปด้านหลังตึกก็ไม่มีศาลไม่มีแบบตี่จูเอี๊ยะไม่มีอะไรให้ไหว้เลย
อืม อ้าว ไม่มีศาลไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
อืม
จะแบบจะไหว้ตรงไหนดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออไม่เป็นไรงั้นไปไหว้บนห้องแบบแล้วก็วางไว้บนห้องแล้วก็แค่บอกเจ้าที่อะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยขึ้นกลับไปที่ห้องเตียงแล้วก็ไหว้ทำตามวางพวงมาลัยเสร็จปุ๊บ
อืม
เวลาก็ผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งคุณวันพรบอกว่าก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะอยู่ในห้องก็ไม่รู้สึกอึดอัดอะไรเลย
อืม
ปกติ แต่แล้วมีวันหนึ่งนะคะคุณวันพรวันนั้นเขาบอกว่า เออเลิกงานค่อนข้างที่จะดึก
อืม
กลับมาก็ดึกแล้วก็เหนื่อยเพลียมากเลยเขาก็กลับมาถึงห้องแล้วก็อาบน้ำอาบท่าแต่ยังไม่ได้ปิดไฟนะคะ
อืม
นอนเล่นมือถือตามปกติพลิกไปพลิกมา
อืม
จังหวะที่ตัวเองเนี่ยเลิกเล่นโทรศัพท์ก็คือชาร์จแบตหัวเตียงแล้วก็เอี้ยวตัวใช่ไหมคะ
อืม
จังหวะที่เอี้ยวตัวเนี่ย หางตาค่ะเขาเห็นเหมือน
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็เลยหันกลับไปมองฟึบ
เออ
ปรากฏว่าเป็นผู้ชายใส่จงกระเบน
เฮ้ย อ่า
ไม่ใส่เสื้อมีผ้าพาดไหล่
อ่า
แล้วก็ผมขาวๆหนวดขาวๆยาวไปถึงพุงเลย
อ่า
มือนึงถือไม้เท้าอีกมือนึงพาดหลังแล้วก็ยืนยิ้มให้คุณวันพรอยู่แล้วก็หัวเราะ แล้วก็เอาไม้เท้าที่ถือค่ะเคาะกับพื้น
อ่า
แล้วก็บอกว่ามึงกลัวกูไหม
อ้าว
มึงกลัวกูไหมแล้วก็ขำขำอยู่อย่างนั้น
ถามแปลกๆอ่าอ่า
คุณวันพรบอกว่าเขาเหมือนตกอยู่ในภวังค์อะค่ะแบบ
ครับ
ตามองตาแบบสักพักหนึ่งพอจังหวะสุดท้ายที่ผู้ชายคนนั้นหัวเราะใส่เขาอะค่ะเขาก็หลุดแล้วเขาก็หันมาอีกทีแล้วก็คุมโปงแล้วก็นึกถึงหน้ายายนึกถึงหน้ายายแบบยายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม อืมอืม
จนแบบพยายามข่มข่มข่มแล้วก็ หลับไปตอนไหนไม่รู้จนมาสะดุ้งตื่นอีกทีตอนเช้า
ครับ
ภาพเหตุการณ์ของเมื่อคืนก็ยังอยู่ในหัวเขาก็เลยรีบโทรไปเล่าให้ยายฟังรีบโทรไปหายายยายก็แบบใจเย็นๆใจเย็นๆได้ไหว้ศาลไหว้เจ้าที่ไหม
อ่า
คุณวันพรก็เลยเล่าให้ยายฟังว่าที่เนี่ยไม่มีศาลอะไรเลย
ไม่มีหาไม่เจอ
ไม่รู้จะไหว้อย่างไง
เออ
คุณยายก็เลยบอกว่า งั้นก็หมั่น ตักบาตรตอนเช้าแทน
อ่า
อุทิศส่วนกุศลแทนอะไรเงี้ยแบบสวดมนต์ตอนกลางคืนแผ่เมตตาแทนละกันอย่าคิดมากคงไม่มีอะไรหรอก
อ่า ครับ ครับ
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาทำร้ายอะไร
อืม
คุณวันพรก็รับฟังแล้วหลังจากนั้นคุณวันพรก็ถ้ามีโอกาสได้ตักบาตรอ่ะเขาก็ตักบาตร
อืม
แต่ทุกคืนคุณวันพรบอกว่าเขาสวดมนต์ทุกคืน
อืม
สวดสวดสวด จนเวลาล่วงเลยผ่านมาก็ไม่เจอเหตุการณ์อะไรแล้ว
อืม
แต่แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คุณวันพรต้องมา เจอและมาถ่ายทอดให้ฟังนะคะ
อืม
เขาบอกว่าวันนั้นเขา นอนในห้องปกติแต่วันนั้นปิดไฟครั้งที่แล้วไม่ได้ปิดไฟแต่ครั้งนี้ปิดไฟแต่ก็ยังมีแสงที่ข้างนอกอะค่ะสาดส่องเข้ามา
อืม ครับ ครับ อืม
เขาตอนนั้นเขากำลังเคลิ้มหลับและนอนและแต่อีกข้างหนึ่งของเตียงที่เป็นพื้นที่ว่างอะค่ะเขารู้สึกว่ามันยวบลงไปเหมือนมีคนนั่ง
อืม อืม
เขาก็เลยแบบ พอยวบปุ๊บเขาก็เลยหันไปมองเลย ปรากฏว่าเป็นคนแต่เขาไม่มั่นใจว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแก่หรือหนุ่มหรือสาวแต่เป็นคนน่ะนั่งกอดเข่า
อืม อืม
แล้วก็ นั่งยองๆแล้วก็ไหล่สั่นๆน่ะเหมือนจะร้องไห้ก็ไม่รู้หรือเหมือนจะหัวเราะก็ไม่รู้แต่ไหล่สั่นๆอยู่อย่างเงี้ย
อืม อ่าอืม
แล้วก็นั่งกอดเข่าจน คุณวันพรเห็นปุ๊บพอเห็นแค่นั้นปุ๊บเขาก็รีบหันกลับมาอีกข้างนึงแล้วก็ห่มผ้าห่ม
ครับ
แล้วก็ นึกถึงยายอีกแล้วกลัวกลัวแต่ครั้งเนี้ยคุณวันพรบอกว่า
โอ้ อะไรวะเนี่ยอืม
ด้วยความที่กลัวก็กลัวโกรธก็โกรธเขาก็เลยตะโกนด่าออกไปเลยว่ามึงมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะ
อืม
เนี่ยห้องกูกูจ่ายเงินแล้วกูอยู่แล้ว
เออ
อย่ามายุ่ง <laughs> เขาก็ตะโกนด่าไปเลย
อ่า อ่า
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ข่มข่มข่มตาตัวเองให้หลับหลับแล้วก็หลับไปจนพอตื่นมาเขาโทรปรึกษายาเขาบอกเขาไม่อยู่แล้วเขาอยากย้าย
ครับ อืม อืม
ยังไงก็ขอย้ายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลย หา หอใหม่ที่ อาจจะไกลกว่าเดิม
อืมอืม
ก็ยอมแต่หอนี้มีแบบว่าศาลพระภูมิ
อืม
มีอะไรที่แบบมีลักษณะที่เป็นหอพักจริงๆอะค่ะ
มีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้กราบไหว้บูชาคุ้มครองจะได้สบายใจ
ใช่ก็เลยตกลงย้ายออก
เออ อ่าอ่า
แล้วก็ย้ายไปอยู่ หอใหม่
อ่า
แล้วก็จนมีวันหนึ่งได้มีโอกาสกลับมาเจอเพื่อนเพื่อนที่แนะนำให้คุณวันพรแต่แรกอะค่ะ
อืมอืม
แล้วคุณวันพรก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เจอมาให้เพื่อนคนนี้ได้ฟังเพื่อนก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้นะว่าตึกเนี้ยมีอะไรยังไง
อืม อืม
แต่ถ้าถามว่าเหตุการณ์มีเหตุการณ์อะไรไหมที่เกี่ยวข้องหรืออยู่บริเวณ ตึกเนี้ยคือมี
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนคุณวันพรจะย้ายเข้ามาอยู่อะค่ะเคยมีเพื่อนกันที่เป็นวัยรุ่นสองคน
อืม
เหมือนไปร้านเหล้า
ครับ
แล้วกลับมาตอนคืนแล้วเหมือนคงจะเมาอะค่ะ
อืม
เสียหลัก แล้วรถมอไซค์ก็เลย กิ้ง
อ๋อ
ไถไปทำให้มอไซค์มาอัด คนหนึ่งคาที่ตรงสะอัดกับเสาไฟฟ้าอะค่ะ
อื ม อืม
คาที่เลยแต่อีกคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส
อืม
เขาบอกว่าเขารู้แค่นี้ที่เกี่ยวกับบริเวณที่อยู่หน้าตึก
อืม ครับ
คุณวันพรก็รับฟังแต่ก็ยังมีความสงสัยในตัวเองว่าที่เราเจอสองเหตุการณ์เนี้ย ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ใช่แล้วสองคนนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่เนื้อเรื่องก็มีอยู่แค่นี้
ชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
ห้องสุดท้ายของชั้นสอง
ไอ้คำว่าห้องสุดท้ายเนี่ย มันได้ผลทุกทีนะเรื่องเล่าลักษณะแบบนี้นะสมมุติว่าไปเช่าจะไปพักโรงแรม จะไปเช่าหอแบบ walk in เข้าไปแล้วบอกอ๋อโชคดีมากเลยคุณผู้ชายคุณผู้หญิงห้องสุดท้าย
ห้องสุดท้ายพอดี
เหลือพอดีเลยเนี่ยกำลังดีโอ้โหโชคดีจริงๆเลยเอาไหมคะอ๋อยังไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวลดราคาให้อีก
<laughs>
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ทุกราย เจอทุกราย
เอา เอาไปเถอะนะบางคนเอาไปเถอะ
ไม่เอา ถ้ามันมีโอกาสเปลี่ยนได้ถ้ามันไม่มีเหตุ ที่มันแบบ มันไม่สามารถที่ไปไหนได้ มัน ไม่สามารถที่จะ ย้ายหรือว่าไม่สะดวกกับการเดินทาง ก็ จำเป็นต้องอยู่ แต่ถ้ามันจะไปไหนได้มันสามารถเปลี่ยนที่ได้มันยังออกเดินทางได้มันยังมีเวลาอยู่มีตัวเลือกไปเถอะ
มีตัวเลือก
อย่าอยู่อย่าเสี่ยงจริงๆนะครับหรือถ้าอยากเสี่ยงอยากมีเรื่องเล่าก็แล้วแต่ ถูกไหมแล้วแต่คน <laughs> แล้วส่วนมากมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกครั้งนะนั่นคือเรื่องจากเมลนะครับที่ส่งเข้ามาที่
ใช่ค่ะ
theghostradiothailand@gmail.com อย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกนะครับในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ใช้วิธีการส่งเป็นเมลแบบนี้เนี่ยแหละ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus